สวัสดีครับ พบกับผมหมอเชน Lushwood Clinic นะฮะวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันว่าอายุ 40 แล้วเราควรทำอะไรดี เราต้องรู้กันก่อนว่าอายุ 40 แล้วเนี่ยมันจะไปเร็วมาก หน้าของเรามันจะหย่อนคล้อย มันจะเหี่ยว มันจะย่น มันจะมีหลุม มีบ่อ มีคลื่น เกิดจาก 4 อย่างของใบหน้า ใบหน้าเรานะฮะประกอบด้วยชั้นลึกสุดคือกระดูก ถัดมาเป็น กล้ามเนื้อ ถัดมาเป็นไขมัน ถัดมาเป็นผิวหนัง พออายุ 40 ขึ้น 4 ชั้นนี้มันจะทรุดลงพร้อมๆกัน ชั้นลึกสุดกระดูก แก้ไขด้วยฟิลเลอร์ รองชั้นฐานกระดูกและยกเส้นเอ็น ถัดมาชั้นกล้ามเนื้อฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นนะฮะ ไปทำ Ultraformer เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันกระชับขึ้น ถัดมาชั้นไขมัน เราไปฉีด Sculptra จะทำให้คอลลาเจนในชั้นไขมันฟูขึ้นมา ถัดมาชั้นผิวหนัง
Okay.
ให้เราฉีดตัวฟิลเลอร์ที่ช่วยพยุงน้ำ ก็คือฟิลเลอร์งานผิวหรือเมโซหน้าใส หน้าฉ่ำวาวต่างๆครับผม แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะครับ อายุ 40 ทำแก้ไข 4 ชั้นที่หมอว่าแล้วรับรองน่าจะแกรมแน่นอนครับ